สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองนะคะและเด็กๆทุกคนนะคะวันนี้นะคะคุณครูก็มาในวิชาภาษาไทยนะคะวิชาภาษาไทยในวันนี้นะคะคุณครูจะสอนในเรื่องเกี่ยวกับการแจกลูกสะกดคำนะคะการเขียนก็ยังยึดหลักเดิมนะคะก็คือเขียนหัวใจแล้วก็เขียนคำสั่งนะคะจงแจกลูกสะกดคำนะคะวันนี้คำที่จะสะกดก็คือคำที่หนึ่งดออุดุนะคะสระอุนะคะเด็กๆก็เท่ากับแล้วก็เขียนคำว่าดออดอขีดออุอุแล้วก็ขีดดออุดุนะคะเอาละค่ะคำที่สองเด็กๆทำเองนะคะลูกนะแจกรูปด้วยตัวเองนะคะคำว่าสออุสุ คำที่สาม พออุพุ คำที่สี่ยออุยุ คำที่ห้า จออุจุ คำที่หก ทออุทุนะคะเมื่อเด็กๆแจกลูกเสร็จแล้วนะคะเด็กๆก็เขียนชื่อ อนุบาล เลขที่แล้วก็โรงเรียนนะคะเอาละค่ะคุณครูจะมีให้เด็กๆทำกิจกรรมด้านล่างอีกนิดนึงนะคะก็คือ จงโยงเส้นจับคู่ ขอโทษนะคะจงโยงเส้นคำให้สมบูรณ์นะคะ คำข้างหน้านะคะมันจะมีภาพให้เรานะคะภาพอะไรคะ ภาพดอกมะลินะคะแล้วเขาจะให้คำเรามาหนึ่งคำก็คือคำว่ามออะมะแล้วเด็กๆก็ไปหาด้านหลังนะคะมะคู่กับอะไรคะ ลออิลิใช่ไหมคะ เด็กๆก็พาไปหามออะมะลออิลิมะลินะคะเราจะได้คำที่สมบูรณ์ใช่ไหมคะเอาละค่ะคำที่สองเป็นภาพอะไรลูกปูนา เด็กๆหาให้เจอนะคะหาให้เจอต่อไปคำที่สามนะคะคำว่าฝาฝาอะไรคะ ฝาชีเด็กๆไปหาคำว่าชีด้านหลังนะลูกนะ โอเคฝึกสะกดคำด้วยนะคะเมื่อเจอแล้วนะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะก็ขอสวัสดีท่านผู้ปกครองและก็เด็กน้อยที่น่ารักทุกคนนะลูกนะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ เด็กๆค่ะหยิบหนังสือเรียนรู้ธรรมชาติรอบตัวเด็กออกมาเลยค่ะลูก แล้วเด็กๆก็เปิดไปหน้า 41 นะคะ วันนี้เป็นหน่วยใหม่นะลูกนะ หน่วยสิ่งแวดล้อมมีค่านะคะ เรามารู้จักสิ่งแวดล้อมนะคะ สิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติที่มีค่า มีป่าไม้ สัตว์ป่า แม่น้ำนะคะ เด็กๆเคยพบเห็น สิ่งแวดล้อมอันไหนเด็กๆก็เขียนเครื่องหมายถูกนะคะ แล้วก็คิดวิธีอนุรักษ์ป่าไม้ด้วยนะคะ มีป่าไม้ สัตว์ป่า แม่น้ำ น้องเคยเห็นอันไหนน้องก็ขีดถูกเลย ต่อไปสิ่งปลูกสร้างมีค่า เขื่อนกักเก็บน้ำ อันนี้มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ พิพิธภัณฑ์ โบราณสถานนะคะ เมื่อลูกทำเสร็จแล้วให้ลูกเปิดไปหน้า 42 ต่อเลยนะคะ เรามาดูนะคะ อากาศรอบๆตัวเรานะลูกนะ ฟังข้อความแล้วก็คัดคำตามรอยประ พร้อมสนทนาเกี่ยวกับลักษณะอากาศดีและอากาศเสีย ดูที่เครื่องหมายถูก อากาศดี ตรงนี้มีรอยประน้องอย่าลืมเขียนดออีดีนะคะลูก อากาศดีท้องฟ้าจะสดใสใช่ไหมคะ แล้วก็ปลอดโปร่ง แต่ถ้าอากาศเสียล่ะคะลูก อากาศเสียจะมีฝุ่นละอองหรือหมอกควันในอากาศนะคะ ต่อไปเขียนคำว่าดี หรือเสียลงในช่องสี่เหลี่ยมของภาพที่มีสภาพอากาศที่สัมพันธ์กัน นี้น้ำตกนะลูก น้ำตกนะคะ ที่ลูกเคยไปเที่ยวอะค่ะ เวลาลูกไปเห็นน้ำตกแสดงว่าน้ำตกเนี่ยอากาศเป็นยังไง ถ้าเด็กๆว่าอากาศดีเด็กๆก็เขียนคำว่าดออีดี ต่อไป อันนี้เป็นโรงงานอุตสาหกรรมปล่อยควันออกมาเลย แสดงว่าภาพนี้อากาศเป็นยังไงคะเด็กๆ น้องว่าอากาศมันเป็นยังไงลูก อากาศดีหรือเสีย อากาศเสียน้องก็เขียนว่าอากาศเสียนะคะ ต่อไปภาพนี้เป็นภาพรถยนต์ปล่อยควันออกมาเต็มเลย แสดงว่าอากาศเป็นยังไงคะ อากาศเสียน้องก็เขียนว่าอากาศเสีย ภาพสุดท้ายน้ำทะเลแล้วก็ท้องฟ้า เวลาเราไปอยู่ที่ชายทะเลเราจะรู้สึกสดชื่นใช่ไหมคะ แสดงว่าอากาศที่ชายทะเลเป็นยังไงลูก เด็กเขียนลงไปเลยค่ะ เพื่อนๆเขียนชื่อสถานที่ที่อากาศดี แล้วรู้สึกประทับใจ เหมือนอันนี้ถ้าเด็กๆเขียนว่าชายทะเล เด็กๆประทับใจเพราะอะไรคะ ตรงนี้ให้ผู้ปกครองสอนเด็กๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้จบแค่นี้ก่อนนะลูกนะ สวัสดีค่ะ